ครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้เอฟก็จะมาสรุปหวยลาวพัฒนาให้ดูครับ ชุดนี้ก็คือชุมบนครับ คือ คลิปที่เอฟลงไปงวดก้อนครับ นี่คือบนครับ ตรงนี้คือล่างครับ ก็ประจำงวดวันที่ 18 ครับ สู้ดี1จับคู่สู้ดี2ครับ และ จะเอาตัวนี้มาสมเทียบครับละ10และละหน่วยครับ มาสมเทียบก็จะได้ชุดนี้ครับ ชุดเลขล่างก็ แอดเก้ามาจากชุดนี้ครับ คือตัวนี้ครับ 0 6 1 6 2 6 3 6 8 6 และ 7 6 ตรงนี้ครับ ส่วนตัวที่ 80 81 82 83 87 เอ็ดไม่ชอบครับ ก็จะได้ตัวนี้ครับ เรามาดูสู้สุดท้ายเลยครับ สู้ที่ เอฟจะตัดสินครับ คือ สู้ตรงนี้ครับ งวดนี้เป็นงวดที่77ผลหวยออก2 3 3 8 6 6และ3ก็เข้าที่ หลักพันครับ งวดนี้ได้ 4 5 6จะเขียนตรงนี้ครับ ก็สู้ บนล่างครับ 4 5 6จะเอาอย่างนี้ครับ จะเอาชุดบน เป็นเลือกไปที่ตัวนี้ครับ15 16และ19ครับ จะเขียนตรงนี้ครับ เพื่อจะมาวิเคราะห์ครับ15 16 19เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูครับ สำหรับชุดบนเอ็ดก็ชอบไปที่3ชุดนี้ครับ เราจะมาสมเทียบว่า ใน3ชุดนี้ตัวไหนจะ เด่นกว่ากันครับ มาดูสู้ มาวิเคราะห์ตรงนี้ครับ ครับ เอฟจะวิเคราะห์ชุด บนก้อนครับ ให้สังเกตตรงนี้ครับ สังเกตตรงนี้ก้อนครับ ดูดีๆครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่เด่น10หน่วยบนครับ ส่วนมากมันจะมาได้แค่ถึง1ตัวเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้น19ก็ จะไม่เด่นนะครับ เพราะ1ไปอยู่ แถวเดียวกันเลยครับก็ใช้ไม่ได้ ถ้างั้นก็จะเด่นไปที่15และ16ตรงนี้ครับ จะมาวิเคราะห์ตรงเลข15และ16ตัวไหนจะเด่นกว่ากันครับ ให้มาดูตรงนี้อีกครับ จะ6สู้ครับ จะสู้ที่1สู้ที่2 3 4 5 6ก็จะชนไปที่ เลข1เลข2 3 4 6 8 9ให้สังเกตอย่างนี้ครับ สังเกตงวดที่อ้66ตรงนี้ครับ ก็ถือว่าชุดนี้ก็ ใช้ชุดวินได้ครับ ก็อ66ตรงนี้งวดนี้ ก็ไม่ได้งวดนี้อ2ตัวครับ2ตัวครับ ถ้างั้น เอ็ดก็จะให้เด่นไปที่16ครับ สำหรับชุดบนตรงนี้ครับ พอไม่มีเลข5ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีเลข1นี่ก็มีเลข6เพราะงั้นเอ็ดก็จะให้เด่นไปที่16เม็ดเดียวครับ เพราะงั้นเอ็ดก็จะให้เด่นที่เม็ดเดียวเลยครับ ชุด2ตัวบนครับ อย่างนี้ครับ ชุดเล่นล่างแล้วก็ เอ็ดจะเน้นให้แค่เม็ดเดียวครับ ตรงนี้ครับ86เม็ดเดียวครับ ถ้า4 5 6ขึ้นบนแล้วก็จะเจอตรงนี้ครับ1516ตรงนี้ ถ้า4 5 6ลงล่างแล้วก็จะเจอไอ้นี่ครับ เม็ดเดียวครับ วันนี้ไอจะฟันเม็ดเดียวครับ ชุด4ตัว ก็8 6 1 6 8 6 1 5ครับ ตรงนี้ ชุด4ตัวนะครับ4ตัวครับ ชุด3ตัวครับ6 1 6นี่6 1 5ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ ไม่พลาดเลย ยังไงก็ต้อง เข้าครับ ยังงงครับชุด4ตัวครับ4ตัว ก็ตีลูกศรให้ครับชุด3ตัว ตีลูกศรให้เลยครับ ครับ ขอให้โชคดีครับ